สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้าเหมือนเดิมนะครับผม มาแกะกล่องกันเลยครับ นี่นะครับ ผมแกะกล่องให้ดูนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเป็นอะไรครับ ครับ เมื่อเราแกะกล่องภายนอกออกมาครับผม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูกล่องภายในนะครับผม นี่นะครับ ถ้าให้เดานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวปรีนะครับ ปรีแอมนะครับผม เป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อันนี้เป็นตัวปรีนะครับ กล่องก็ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สภาพการแพ็คมาก็ถือว่าเรียบร้อยมากเลยนะครับผม ครับทีนี้เรามาดูนะครับ สภาพกล่องนะครับผม อันนี้เป็นปรีแอมเครื่องเสียงกลางแจ้งครับผม เป็นยี่ห้อของ TADA FX เก้าห้า นะครับ อันนี้เป็น body นะครับ ด้านนอก เรามาดูกล่องด้านในนะครับ แกะดูพร้อมกันนะครับโอ้อันนี้เป็นสภาพกล่องด้านในนะครับภายในตัวกล่องครับ ก็จะมีตัวกันกระแทกมาให้เรานะครับ กันกระแทกใส่มาให้ทั้งสองข้างนะครับ ตัวกันกระแทกครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ อันนี้เป็นตัวคู่มือครับ พระเอกเราอยู่นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวปรีนะครับ ปรีแอมตัวใหม่นะครับ ยี่ห้อ TADA FX เก้าห้า นะครับ โอเคครับ อันนี้เราแกะกล่องให้ดูนะครับผมครับ เดี๋ยวเราจะมา test การใช้งานนะครับของปรีที่เราแกะกล่องไปนะครับ อันนี้เป็นปรียี่ห้อ TADA FX เก้าห้า นะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดการใช้งานกันเลยนะครับผม กดเปิดนะครับ ครับ ตอนนี้ไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มเชื่อมต่อนะครับ เปิดโหมดบลูทูธครับ เปลี่ยนโหมดครับตัวนี้ครับ กดปุ่มนี้นะครับ เอฟ เอ็ม ครับ อันนี้น่าจะเป็นบลูทูธครับ โหมดนี้ โอเค อ่ะ ผมจะเชื่อมต่อโดยใช้โทรศัพท์นะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นะครับเอาโทรศัพท์ตรงบลูทูธครับ เปิดบลูทูธ แล้วก็ค้นหานะครับ บลูทูธมีชื่อว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ ครับ กดเชื่อมนะครับ อ่ากดจับคู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเชื่อมบลูทูธได้นะครับผม เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับผม